ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการเช่าบ้านนะครับค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้านในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามองภาพของการเช่าบ้านในประเทศไทยมันก็อาจจะมีอ่ะค่า เรียกว่าเหมือนค่ามัดจำหรือว่าอะไรอย่างนี้ตอนช่วงเดือนแรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เช่าได้ปกติแบบคือหนุ่ยคิดว่าการติดต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับเห็นหลายคนรีวิวบางทีก็แบบไปติดต่อดูวันเดียวแล้วก็จ่ายได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะทำแบบนั้นนี่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับที่จะหาอพาร์ตเมนต์แบบโอ้อันนี้ถูกใจละอยากจะเช่าอยากจะจองได้เลยอะไรเงี้ยมันต้องผ่านกระบวนการต่างๆอย่างเช่นการทำสัญญาการคุยกับทางนายหน้าหรือว่าเอเจนซี่อะไรต่างๆแล้วก็ต้องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะแบบมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าเดือนแรกแล้วก็จะเป็นค่าค่ามัดจำนะครับค่าขอบคุณเจ้าของบ้านค่าทางเอเจนซี่อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็จะมักจะผ่านเอเจนซี่นะครับของหนุ่ยเนี่ยมันเป็นเคสเหมือนเคสพิเศษที่ว่าเรา คือหนุ่ยรู้ห้องนี้มาจากรุ่นพี่คนไทยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ติดต่อผ่านทางคนที่เขาดูแลหรือคนที่เป็นเจ้าของโดยตรงเนี่ยมันก็เลยทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายทำสัญญานี่ก็แบบว่าเขาชิลมากๆนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาอยู่ก่อนก็สามารถทำได้นะครับเข้ามาอยู่ก่อนที่สัญญาจะระบุอะไรเงี้ยให้เราแบบมาจัดของอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็แบบพอถึงเวลาเราก็จะได้เข้ามาอยู่หรือว่าจะมานอนเลยตรงนี้ก็เลยก็ได้นะครับแต่ตอนนั้นหนุ่ยก็จ่ายค่าเช่าหอของที่ Tokyo Tech อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไปนอนเราไปใช้ไฟของทางนู้นก่อนดีกว่านะครับส่วนทางนี้เราก็แค่แบบว่าเอาของมาลงอะไรต่างๆถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากดูในช่วงตอนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ในช่วงเดือน เมษาหรือพฤษภาคมเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่แหละนะครับ สองพันสิบเก้า เออ สองพัน ไม่ใช่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับเพื่อนก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ว่าแบบช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้างหรือได้ซื้อของอะไรเข้าบ้านจัดแจงอะไรกันอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็รีวิวในส่วนของห้องในตอนนั้นก็สามารถดูได้ในตอนนี้ก็อาจจะมีความแตกต่างไปบ้างก็คือแบบจัด ปรับเปลี่ยนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับเพราะห้องมันมีแค่นี้เนาะโอเคเราไปเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับก็ค่าใช้จ่ายเริ่มแรกมีเท่าไหร่นะครับจะต้องเอ่อเคลียร์ให้ได้นะครับที่ที่จะต้องเคลียร์ให้ได้สิ่งแรกที่จะทำความเข้าใจก็คือค่าใช้จ่ายแรกเริ่มต่างๆที่จำเป็นในการย้ายมาอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยโดยปกติแล้วค่าจะใช้จ่ายเหล่านี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เท่าของค่าเช่าบ้านหนึ่งเดือนนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือค่าทำสัญญาแรกเริ่มนะครับส่วนที่สองก็คือค่าขนย้ายแล้วก็ส่วนที่สามคือค่า ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งบรรดาค่าใช้จ่ายทั้งสามอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มีราคาสูงที่สุดก็คือค่าทำสัญญาเช่าแรกเริ่มนะครับซึ่งนับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายแรกเริ่มที่ต้องเตรียมเลยทีเดียวนะครับเมื่อพูดถึงค่าเช่าหลายคนอาจจะนึกถึงค่าเช่า รายเดือนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าการทำสัญญาในญี่ปุ่นก็มีกฎเกณฑ์ค่อนข้างที่จะพิเศษอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้งบประมาณสูงกว่าที่เราคาดการเอาไว้มาก เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อย้ายจริงๆ จึงควรตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีแพลนจะย้ายเนี่ยก็คือแบบต้องดูล่วงหน้าหลายๆเดือนมากนะครับ อันนี้หนุ่ยก็จะนำบทความจาก Sunabu Local นะครับ มาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะ อืม ค่าใช้จ่ายแรกเริ่มในการอยู่อาศัยคนเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเงินประกันนะครับ เงินที่มอบให้กับผู้ให้เช่าเพื่อเป็นประกัน จะถูกนำไปใช้ตอนสุดท้ายเลยตอนทำความสะอาดตอนซ่อมแซมหลังจากที่เราย้ายออกรวมไปถึงการกรณีที่มีการค้างค่าเช่า เงินส่วนนี้จะถูกนำไปหักแทนค่าเช่าที่ค้างไว้นะครับ ห้องเช่าในญี่ปุ่นโดยพื้นฐานแล้วจะห้ามดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นการเจาะผนังเปลี่ยนสีห้องก็ทำไม่ได้นะครับ หากตรวจสอบว่ามีการนำเอ่อเงินประกันไปใช้ในการซ่อมแซมเพื่อให้คืนสภาพเดิมในกรณีของการอยู่อาศัยคนเดียวเงินประกันที่เอ่อจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าของค่าเช่า หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ก็อาจจะแตกต่างกันไปตามห้อง เอ่อตามทำเลที่ตั้งในบางกรณีก็จะมีเงินคืนประกันให้หลังจากหักส่วนที่จำเป็นออกไปแล้วนะครับ หลังจากที่ย้ายออกเนาะ จึงเป็นเรื่องเรื่องที่เราควรตรวจสอบในสัญญาให้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนที่สองก็คือค่าตอบแทนนะครับ ก็คือหรือว่าค่าขอบคุณเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ ก็คือ ขอบคุณในขั้นตอนการทำสัญญาเป็นธรรมเนียมนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงการขอบคุณที่ผู้ให้เช่าปล่อยสถานที่ให้เราเช่านะครับ แม้ว่าจะไม่มีระบุในกฎหมายนะครับ แต่ในข้อมูลการเช่าก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะเรียกเก็บค่าตอบแทนตรงนี้นะครับ ซึ่งเงินค่าตอบแทนก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าของเงินค่าเช่า หนึ่ง เดือนนะครับ ใน พักหลังนี้ก็มีการให้เช่าโดยไม่เรียก ไม่ไม่เรียกเก็บเงินค่าตอบแทนให้เห็นเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ก็ ต่างต่างกันตรงที่ว่าเงินประกันเอ่อจะไม่มีการคืนตอนย้ายออก ก็คือแบบตอนตอนเราย้ายออกปุ๊บเงินประกันก็อาจจะไม่ได้คืน ก็จะถือว่าเนี้ยเป็นเงินค่าขอบคุณไปแทนนะครับ ค่าต่ออันต่อมานะครับก็คือค่าติดต่อประสานงานนะครับ หรือว่าค่านายหน้าที่ช่วยให้เราเดินทางเอ่อช่วยให้เราประสานงานกับเอ่อการติดต่อที่จะเช่าเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปติดต่อกับผู้เช่าโดยตรงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายให้กับบริษัทนายหน้า ซึ่งมีราคาเท่ากับค่าเช่าหนึ่งเดือนนะครับ โดยประมาณ อืม อันต่อมานะครับ ค่าเช่าล่วงหน้านะครับ ค่าเช่าล่วงหน้านี่เป็นเรื่องปกติ ซึ่งค่าเช่าของเดือนที่ย้ายเข้ารวมกับค่าเช่าของเดือนถัดไป โดยปกติแล้วก็จะเรียกเก็บเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าก่อนการย้ายเข้าหนึ่งเดือน ในกรณีที่ย้ายเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ เช่นหลังวันที่สิบห้า ก็อาจจะมีการคิดเงินโดยการหารเป็นจำนวนวันจากการเช่ารายเดือนแทนนะครับ ก็จะคิดเป็นรายวันให้ ค่าประกันต่างๆนะครับ ในขั้นตอนการย้ายเข้าอาจจะมีการทำประกันต่างๆ เช่นประกันอัคคีภัย ประกันทรัพย์สิน เพื่อเป็นการค้ำประกันตัวอาคาร เครื่องเรือน แล้วก็เครื่องใช้ภายในห้องนะครับ หากกรณีที่เกิดความเสียหายเนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของค่าประกันตัวนี้มา support นะครับ ซึ่งค่าประกันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง เจ็ดพัน เยนต่อปี เนื่องจากสัญญาเช่าที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะทำกำหนดระยะเวลาเช่าอยู่ที่ สอง ปีนะครับ จึงมักจะต้องจ่ายค่าประกันในส่วนของ สอง ปีเป็นในครั้งเดียวเมื่อย้ายเข้า ห้องเช่าหลายแห่งก็มักจะระบุประเภทประกันที่ต้องทำไว้แล้วนะครับ จึงควรตรวจสอบประเภทแล้วก็ราคาของประกันเหล่านี้ไว้ด้วย นะครับต่อมานะครับก็คือเงินค่าทำความสะอาดนะครับ เงินค่าทำความสะอาด ก็ตอนย้ายออกส่วนใหญ่ก็จะมักจะเป็นเงินประกันนั่นแหละนะครับ แต่ก็มีบางทีที่เขาอาจจะเรียกเก็บแบบเสริมเข้าไปอีกนะครับ สาเหตุที่มีการเก็บเงินค่าประกันเพิ่มเติมก็อาจจะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกี่ยวกับค่าเช่าที่อาจจะเกิดขึ้นตอนย้ายออกได้นะครับ รวมถึงกรณีที่ผู้เช่ารายเก่าเหลือเงินประกันเป็นศูนย์ก็อาจจะต้องเก็บเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ อืม อันต่อมานะครับก็คือการเปลี่ยนกุญแจ หากหลายคนรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องใช้กุญแจอันเดียวกันกับผู้เช่าห้องรายที่แล้วนะครับ ในกรณีนี้สามารถที่จะขอเปลี่ยนกุญแจใหม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้เช่าก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการในส่วนตรงนี้เองนะครับ โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนสำหรับกุญแจธรรมดา แล้วก็ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เยนสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่มีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เงินทำสัญญาที่ต้องจ่ายกับบริษัทประกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนปกติแล้วหลายคนก็จะถามหนุ่ยมาว่าจะต้องมีผู้ค้ำประกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นการยากใช่ไหมสมมุติว่าเรามาญี่ปุ่นคนเดียวแล้วก็เราไม่มีคนค้ำประกัน ถ้าหากอย่างตัวหนุ่ยเองหนุ่ยก็คงจะต้องไปถามอาจารย์ ที่ปรึกษาของหนุ่ย แต่ว่า ถ้าหากว่าในกรณีที่เราผ่านเอเจนซี่เนี่ยเขาจะมีบริการในส่วนของบริษัทผู้ค้ำประกัน ซึ่งเราก็สามารถที่จะจ่ายตรงนี้ได้นะครับ โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่าหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งมักจะเรียกเก็บทุกครั้งที่มีการต่อสัญญาหรือว่าประมาณสองปีก็ต่อครั้งหนึ่งนะครับ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าหากว่าเราไปอยู่อาศัยในสถานที่ในหอหรือว่าในอพาร์ตเมนต์ที่มีการ co กับทางมหาวิทยาลัย แน่นอนว่าเราจะได้ราคาที่ดีกว่า ราคาที่ถูกกว่า ดำเนินการต่างๆง่ายกว่า ดังนั้นใครใครที่จะมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้อยู่ที่หอมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะย้ายออก แล้วเราจะได้เห็นห้องจริงๆด้วยเนาะ เวลาเราที่เราจะย้ายออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้นอกจากนี้ก็จะมีพวกราคาค่าขนย้ายของนะครับ แล้วก็พวกราคาค่าของใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนอนอะไรต่างๆ ที่อาจจะต้องจัดการนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวหนุ่ยอยากจะเอามาพูดใน episode ต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมี detail อะไรต่างๆอยู่พอสมควรนะครับ โอเค สำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย